วันนี้เราจะไปขี่รถเล่นเส้นปายนะครับ ผมไปคนเดียวนะ ตอนนี้ 5:10 แล้ว ชิวๆพอนะครับ กับบรรยากาศยามเย็นที่ น่าจะใกล้เข้าหน้าหนาวแหละ เพราะว่าตอนผมขี่เวลาเนี่ยนะ 5-6 โมงหรือว่า 1 ทุ่ม เนี่ยมันจะเย็นแล้วนะ ป่ะ แล้วเขาก็เลิกงานกันนะ นี่ก็จะเป็นเส้นเชียงใหม่พร้าวนะ ถ้าเลี้ยวซ้ายเนี่ย ก็จะไปออกแม่แตงแล้วก็ตรงไปเป็นปายนะ ใช่ถ่ายรูปถ่ายคลิปอะไรเสร็จแล้วที่นี่ก็ ไปกันต่อดีกว่า แต่ว่าจะไปทางไหนก่อนเนี่ย ไม่รู้จะไปไหนเนี่ย ไปคนเดียวนี่คิดไม่ออกเลยนะ เราจะไปทางปายหรือว่าไปทางแม่แตงดีวะ ไปทางปายดีกว่า เส้นแม่มาลัยปาย ไปขับรถเล่นที่ปายดีกว่า ถนนเส้นนี้นี่ก็โอเคนะ มีโค้งมีอะไรให้เล่นนะครับ ไอ้ห่าเติมน้ำมันมาเมื่อวาน100นี่ได้ขีดเดียวเหรอเนี่ย เศร้าเลย แถวนี้มีปั๊มไหมเนี่ย ถ้ามีเราเติมอีก100เฮ้ย เย็นดีนะ ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับ เพราะมันจะเข้าหน้าหนาวด้วยมั้ง เย็นมาก ชอบมากบรรยากาศแบบเนี้ย เอ้ยไฟแดงเหรอมีไฟแดงแน่นอนเดี๋ยวเราไปขี่ไปเล่นเส้นนี้นะ ผมจะไม่ไปไกล เท่าไหร่นะเพราะว่ามันมืดแล้วมันใกล้จะมืดแล้วตอนนี้ก็5:30แล้วนะ เดี๋ยวไปใกล้ๆพอ อย่างน้อยขอแค่ได้ขี่ก็พอใจแล้วนะ เออลืมไปไฟเขียวจะรอทำไมนะ เบาๆดีกว่า แสงแดดแยงตาด้วย โอ้ <laughs> แสงแดดแยงตาชิบหาย โอ้ย โอ้ไปก่อนเด้อ เฮ้ยถนนเปียกหรือเปล่านะเออถนนเปียกต้องชะลอนะโอ้ไม่ชอบเลยน่ะลื่นชิบหาย <laughs> ยังเลยเนี่ยลื่นชิบหายน้ำอย่างนี้ก็โอ้ เศร้าเลย ไอ้ร้านข้าวหลามนี่อยู่ตรงไหนวะที่ใส่มุ้งไปกินนะ ไปหาข้าวหลามกินเนี่ย ใช่ตรงนี้หรือเปล่านะวันนั้นผมมาถึงตรงเนี้ย นี่ไม่ใช่ข้าวหลามเลยนะ ยามเย็นแบบนี้ลม มันบรรยากาศดีนะผมชอบมากเลยแล้วก็เย็นมากเนี่ยอันนี้เส้นปลายไปอำเภอปาย ไปแม่ฮ่องสอนได้นะเส้นเนี้ย แต่ปั๊มอยู่ไหนเนี่ยน้ำมันก็มีขีดเดียว ปั๊มอยู่สายเนาะน้ำมันเหลือขีดเดียวกลัวไปไม่ถึงนะ <laughs> เด็กๆน่าจะชอบไบเกอร์นะ <laughs> เดี๋ยวผมหาปั๊มมันปั๊มไปไหนไม่รู้ เฮ้ยไม่มีปั๊มแล้วเนี่ยผมก็จำไม่ได้ว่าปั๊มอยู่ที่ไหนนะ อ้าวปั๊มอยู่นี่นี่ว่ะ เดี๋ยวขากลับค่อยเติม เลยไปแล้ว หรือว่าเราขับแค่นี้พอเพราะมันก็ค่ำแล้วนะ 5:40 แล้วโอเคเดี๋ยวผมไปหาที่กลับรถแล้ว กลับบ้านแล้วดีกว่า วันนี้ไม่ไปไกลเท่าไหร่นะเพราะว่า มันค่ำแล้ว เดี๋ยวเรามีเวลาว่างๆก่อนนะครับ โอเคครับไปหาที่กลับรถก่อน โอเคครับเรากลับรถมาแล้วนะ แต่น้ำมันไม่น่าเติม ดีกว่าเพราะมันก็เหลือ1 ขีดอยู่ น่าจะกลับ ไม่น่าถึงนะ แต่ว่าเดี๋ยวผมไปเติมที่บ้านผมดีกว่า แค่นี้พอก่อนนะครับเพราะว่ามันเดี๋ยวมันค่ำแล้ว แค่ได้ออกแค่นี้ก็พอใจแล้ว ไม่ต้องว่าไปกงไปไกลนะขี่แค่นี้ก็พอแล้ว รถเยอะเบาได้เบานะครับ ร้านข้าวหลามที่พี่สายมงไปน่าจะไกลกว่านี้นะไม่เจอเลย หมาตัวนี้มีอยู่นี่เลยเนี่ย โค้งกว้างนะต้องระวังนะ แต่เย็นเย็นแล้วนะเวลาเนี้ยมันเย็นแล้วมันน่าจะหน้าหนาวแล้วมั้ง น่าจะใกล้เข้าแล้วหน้าหนาว โอ้โหรถติด รถติดไม่มีอะไรถ่ายปิดก่อน โอ้รถเยอะเหมือนกันนะเส้นนะ รถเยอะเหมือนกันนะครับ ถ้ามันรถอะไรวันนั้นหน้านะ2-3 ลำอะ รถส่งขนมอะ โอเคครับเดี๋ยวไปถ่ายข้างหน้านะเดี๋ยวแซงรถไปก่อนไบเกอร์นี่หว่า แต่ไบเกอร์เขาอันนี้เขาไม่ขี่เขาเอารถต่างกระบะไป รถเยอะอยู่นะตอนเย็นนะเส้นนะ ลมเย็นมากลมเย็นแบบ โคตรสบายโคตรชิลอะ โอ้ยโคตรชิลเลย ชิลชิลเย็นสบายนะครับผมดูเมฆดูเลย ทางนี้ก็ยังสวยเลยนะโอ้ดูภูเขาดูเลยนั่นดิ อย่างชิลอะครับ นี่มันเบรกเบอร์แล้วเนี่ย เฮ้ยร้านนี้น่าสนใจว่ะแต่ไม่มีเพื่อนอะ <laughs> เฮ้ยเพื่อนที่ผมจอดแล้ว ทุ่งนานี่ก็ยังสวยนะ โอเคครับแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่